ช่วงที่สองช่วงที่สองก็ต้องต่อจากช่วงที่หนึ่ง
มัน
แมน
ช่วงที่ร่องนี้จะเป็นเรื่องของรองถูกโรงเรียน
อันอันอันนี้เราเราเราไม่รู้พี่น้องน้องฟังแล้วมันที่เป็นร้องทุกข์หรือร้องเรียนนะครับนะคือตอนนี้เขามีมาตรการที่จะมาดูแลตาม
ค่ะ
ตามโครงการของผู้ว่าราชการรวมกับผู้กำกับหรือว่ารวมคือผู้ที่จะมาจัดระเบียบความเรียบร้อยในจังหวัดภูเก็ตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอารัดเอาเปรียบของรถแท็กซี่รถตู้หรือไกลหรืออะไรกันแล้วแต่เขาจะมาจัดระเบียบพี่น้องนะเราเห็นด้วยเราเห็นด้วย
ค่ะ อืม โอ้ โอ้จะไม่น่าละแต่ว่าจะไปเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังจับกุมรถตู้ที่ว่าเป็นป้ายสีขาวๆกูเล็กทางไปกอซีเล่เห็นหลายรายทีเดียวเลยอืม
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าทีนี้เขาจะมาจัดระเบียบคือเราวิทยุเราผู้สื่อข่าวเราเห็นด้วยพี่น้องเราเห็นด้วยที่จะจัดที่จะทำให้มันดูแลช่วยงาน
ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีคำถามพุทธาขึ้นมาคำหนึ่งว่า
ไอ้ยะ
คือเขาโทรมาพุทธากับผมเลยครูเล็กเออเพราะมันรถไปดำเพราะมันแท็กซี่ไปดำเพราะมันรถตู้ไปดำเพราะมันรถเครื่องธรรมดาแล้วทำเพื่อผมมีทำมาหากินเลยนึ่งผมรถไปดาวมาเร็ว
อุจจาอืม ค่ะ อืม อืม
ทีนี้ผมไม่นึกว่าเขาจะมีแบบนี้ไง
ค่ะ
ผมก็ไปดาวไปทำสัญญามาแล้วคือผมไปเป็นหนี้ผู้พัดเลวพี่เล็ก
อืมอืม
เออครูเล็ก
อืม
เรียกกูพี่เล็กน้อย
แต่อย่าลืมตัว
อุ้ยเรียกมาให้ตังสองร้อยเลยเรียกกูพี่เล็ก
จริงอ่ะ
ทีนี้พอเกิดปัญหาปัญนี้ผมนะผมทำเพื่อครูเล็กทีนี้ผมเองผมไม่ใช่ตัวเกปัญหาในฐานะผมไม่จะมีทิศเก
ค่ะ อ่า อืม
แต่ผมเล่งแบบเดินทางสายกลางเดินทางสายกลางคือคนที่ไปดาวรถไปดำดาวแท็กซี่ดาวรถตู้หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ตามอ่าเขาเรียกว่าตามเอกตาภาพของแต่ละบุคคล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะมาทำมาหากิน
อืม
เนื่องจากกูเห็นว่าเขาทำมาหากินได้กูเลยเออนั่นนะ
อืมอืม
ผมก็มาเวงเวงแต่ที่นี่พอเขามีมาตรการที่จะให้รัดกุมให้รัดกุมจับจัดระเบียบ
ค่ะ อืม
คนที่มีรถพิษประเภทคือปลายดำ
อืม
ปลายข้าว
อืม
เฮ้ยปลายดำมีไหมวะ
ไปดำไม่มี
ไม่มีปลายข้าวอะไรแต่เขาเรียกปลายดำเออ
ไอ้ปลายข้าววันแหละแต่ไปปลายดำเออ
กูขับปลายดำกูเพื่อรู้ว่ามึงปลายสี่เลยเรา
<laughs>
ตัวเล็กเพื่อเห็นเรานะเออ
เออ
นี่จับตั้งแต่ปลายที่พิษประเภทกฎที่พิษประเภทจดพิษที่จัดคิวจัดโอ้ยระบบระเบียบอะไรต่างๆแล้วพวกผมไปอยู่ไหนล่ะกูเล็ก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เออนี่ผมว่าถ้ามาทำข้องที่ว่าเออเล่เลวอ่ะมันไม่ผิดกฎหมาย
อืม
มันผิดนั่นแหละมันผิดการกฎหมายที่ผมว่าผิดประเภท
อืม
แล้วที่ให้ผมไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายว่านี่เลยเพราะผมจำเป็นต้องดำรงชีพ
ค่ะ อืม
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพ่อนบ้านพ่อนรถเบนซ์เอ้ยบาม
อืม อย่าผลไปเลย
พ่อนเออ
อยากจะขอทานเมืองจีนเลย
เออนั่นนี่นะผมต้องพ่อนโน่ดูแลนี่รู้เมียยาติโกอะไรก็ว่าไปจะมา
ค่ะ
ผมเดือดร้อนตอนนี้แล้วผมมีทำเพื่อกูเล็กเมื่อเขาจัดระเบี้ยบพันนี้ฮ่า
โอ โอ้
ทีนี้ผมก็เลยถึงบางโอ้ไว้ทำพลือเออ
ว่า คือที่คือถ้า
ทีนี้ผมก็เอาเลยเอา
ถ้าเราถ้าเราคิดกลับกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดเหตุการณ์กรณีการจับปัญญาขึ้นแล้วก็จัดระเบียบขึ้น
ครับ ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นยอมที่จะตามมาก็คือในเรื่องราวของคนว่างงาน
แมนแมน อ่าอ่านี่สมมติเอารถเครื่องผมไปรถเครื่องมาคันหนึ่งกูเล็กนะเนี่ยผมต้องมันผ่อนมันเดือนละพันเก้าหรือสองพัน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ห้าผ่อนไปผ่อนไปผมพอได้วิ่งรับจ้างเลยนะ
อืม
เออพอวิ่งรับจ้างพอทีนี้เขามาห้ามปุ๊บ
อืม
ผมก็ต้องมีปัญหากับบ่อยชัดรถแต่รถผมยะได้ผมก็ต้องหาวิธีการอื่นแล้วเลยกูเล็ก
อืม ค่ะ
อ่าแล้วผมมีทำร้อยอ่าถ้าผมมา
อืม
อันรถเครื่องถึงรถตู้เหมือนกัน บางคนก็เออเอารถตู้มาวิ่งเพื่อที่จะไปจุนเจือรู้ต้องเรียนต้องนู่นต้องนี่เห็นไหมนะเพราะ
อ่ะแน่นอนแน่นอน ทุกทุกคน
อยู่เมืองนี้เราอ่ะอยู่เมืองภูเก็ต
ใช่ ค่ะ
อืมเห็นไหม
ทุกคนที่เรียกว่าทำงานนี่ก็เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวหารายได้ตรงลูกตรงไรปัญญาเลี้ยงปากเลี้ยงตองไอ้กรณีนี้เราเข้าใจ
อืมอืม นะนั่น ครับผมคือปล่อยคือเรื่องนี้เขาปล่อยให้มันยืดเยื้อมาโคตรเลว
ค่ะ
คือเขาปล่อยถ้าสมมติเขาห้ามตั้งเล็กโด
อืม
ผมก็คงไม่มาตั้งเข้มตั้งลำมานี่แต่เนื่องจากเขาปล่อยก่อนไงพอเขาปล่อยก่อนผมมาทำทีนี้พอเขามาทำปุ๊บผมเดือดร้อนกูเลยพวกทับเรือ
อืม อืม
ก็พอมามาตั้งกูกูก็มาให้มัน
<laughs>
<laughs> ทีนี้ผมทำเพื่อพี่น้องผมก็เลยต้องมาคุยคว้าไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เราต้องออกให้นุ่มนวลตรงนี้นะพี่น้องนะ
อืม
อย่าให้เขาถึงกับปิดนอนเหลาแล้วเขาฮิตกันที่ตายตอนนี้
เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าการปิดนั่นหรือการประท้วงของชาวบ้านเนี่ยเป็นการลอกเลียนแบบ
นะ เออเออ เอ อนี่ถ้ามันเอารถตู้ห้าคันรถแท็กซี่มารถเครื่องมามันผิดก็เอากันลาวอืม
อืม โอ้ คุณเล็ก อย่าไป อย่าไปชี้โพรงให้โรค
ไม่ต้องทีไม่พร้องเพื่อบริษัทกูลาวเออ
<laughs> นี่ถ้าคุกปิดสักทีนะ
เออ
ตรงปากตาไอ้ตรงนั่นอาเทพรัตรีที่จะออกไปนอกเมือง
ครับผม
แล้วไม่ตายหมดแต่เจาะเลยเหรอนี่
เฮ้แล้วต้นแล่นะเฉพาะขี่รถเครื่องที่ว่ามันผิดกฎหมายคือรถไอ้ไปไปข้าวนี่นะไปดำนี่เพราะว่าไม่ตามแต่ถ้ามืด
ค่ะ อืม
มาเอง เออก็ไม่รู้เราเล่นเปรียบเทียบเอาเห็นไหมถึงรถตู้ไปข้าวเถาเลย
<laughs> ค่ะค่ะ อืม
อ่ารถเครื่องรถตู้
อืม
แล้วก็แท็กซี่เออแล้วที่มันห้ากินอยู่ตามหน้าโรงแรมพี่น้องเล่นะเป็นรอย
อืม ค่ะ
เออตอนนี้ตับปลือ
แต่ว่าเนี่ยจำมานี้พอสมมติว่าอ้าวเรามาจัดระเบียบสังคมในเรื่องราวของกลุ่มแท็กซี่ไปดำไปเรื่อยไปก็ตามแต่ใช่ไหมพอจัดเสร็จแล้วคุณต้องมีมาตรการหรือแผนรองรับในการแก้ปัญหาให้เขาด้วย
อืม ครับผม อืม อืม
ว่าต่อไปเนี่ยเขาไปทำมาหากินอะไร
อืม
กันไม่ได้ไปเป็นโจรกันทางเมืองเออ
อ่านั่นเนี่ยผมบอกเลยว่านี่คือปัญหานักเลยพี่น้องเออปัญหานักเขาโทรมาเลย
เออ นี่ก็ไปเลือกกูแล้วไปเป็นนายกนะ
ครับผมแต่กูโทษคอจะเลยเพราะกูแกไม่โทษเมื่อนะเพราะด้วยความที่เราเป็นคนไทยไง
เออ ค่ะ
พอเป็นคนไทยบางอย่างพอเรากฎระเบียบมาใช้เราก็ใช้ไม่รู้ใช้เพื่อ
อืม
คือเราปล่อยให้เขาทำมาจนมันยืดเยื้อจนข้าวเส้นข้าวดูเลย
อืม
ถึงเรามาห้ามปรามผลที่ลั่งมาทำที่ลั่งถึงมันแกเคยยาบางคนนะไปดาวรถแกโทรมาหาผมพี่น้องนะนี่พ่อนมาเร็วกูเลยก็ผมพ่อนมาตั้งเจ็ดแปดเก้าเดือนแล้วดูต
อืมั้
งเละทั่วนี่มาหน้าโลดนี่ก็ฮืดขึ้นคออยู่
อืม
พอมาทั่วเขาจัดระเบียบคราวนี้อ้วเลยวัน
อืมมาเนี่ย
อันนี้ถึงที่นี้แท็กซี่หน้าโรงแรมมันกันมาหน่อยที่ป้ายอะกูไปทำพลื้อกันนี้ต่อไปเขาจัดระเบียบโอเคถ้าว่าเขาจัดระเบียบให้นึ่งให้พวกเราอยู่ตามปกติ
ค่ะ
แต่เราต้องเอากฎกติกาของเขามาใช้คือหนึ่ง
อ่า
ไม่เอาเปรียบผู้โดยสารการแต่งกายให้ระเบียบเรียบร้อยไรกันแล้วแต่นะเราบอกเราก็ทำได้หมด
ค่ะ อืม คือเรียกว่าหรือไม่ก็ต้องจัดเป็นกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งให้เขาให้แบบว่าให้ได้ถูกตามกฎหมายเสีย
ใช่ไหม อ่านั่นนะ อ่า
งานไม่รู้สิเราก็ไม่ใช่ผู้ว่า
มันก็ว่าไม่ใช่คือบางทีเขาก็ว่ามันเต็มไปแล้วมันล้นไปแล้วมันเลื่อไปแล้วอ่ะ
เอามันมีไปเรื่องแล้ว
เออไปเขี้ยวไปชมพูไปไม่รู้นะไหม
ไปเที่ยว เออ
ฮ่าคือ
ไม่รู้จะได้ปลื้อดีแต่เราก็เห็นใจนะเออคือเรายอมรับเลยว่าเราเห็นใจบุคคลกลุ่มเนี้ยคือก็จะมาหากินทุจริต
นั่นนี่ อืม อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เขากำลังเออเดือดร้อนในเรื่องจุดตรงเนี้ยแต่เรากำลังมานั่งคิดกันว่าเออเลยเราจะช่วยเขาแก้ปัญหาอย่างไง
อ่า มันจะช่วยมันมีทางออกแบบนี้ได้ไม่รู้นะผมก็คิดไปตามตามแบบว่าผมเป็นคนไทยสมมติว่าหน้าโรงแรมนั้นมันจอดอยู่แล้วสิบห้าคัน
พันรื้อพันรื้อได้เราเราคิดเลย ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้มันอยู่ทั้งสิบห้าคันเหมือนเดิม
อ่า
ตั้งไปเรื่องไปแดงไปเขียวกันแล้วแต่ให้มันอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเรามาปรับปรุงตั้งแต่หนึ่งการแต่งกาย
อ่าให้มาอยู่กัน อืม
สองราคา
อืม
สามความปลอดภัยอะไรกันแล้วแต่ล่ะเป็นกติกาที่มันดีต่อนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ดีต่อจังหวัดภูเก็ตเรา
อืมอืม
ไม่ใช่ราคาพอมึงเห็นวันนั้นมึงควันนะมึงได้เอาแบบนี้เราก็ไม่เอาคือเอาติกาเอากติกาไปยืนให้เขาซะ
อ่า ค่ะ
อ่าสู้ทำได้ไหมอ่า
เอากฎเอาระเบียบไปให้
อ่าสู้เอาไปแต่ว่าจำนวนปริมาณสู้มีเท่านี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างสู้ต้องปรับเปลี่ยนไหมใช่ไหมไม่ใช่ว่าแต่ก่อนสู้ใช้มาตรการตามความรู้สึกสู้ตามความคิดสู้ได้ทั้งหมดเราไม่เอาเลว
อืม อืม อืม
นั่นผมหมายนั่นคือทางออกอีกแบบนึง
แล้วแล้วก็มีอีกแบบนึงก็คือสมมติว่าอายุสิบห้าคันนะโรงแรมเนี้ย
ครับผม
ก็ให้อายุสิบห้าคันเหมือนเดิมแต่ว่าห้ามเพิ่มจำนวนขึ้น
อ่า เราไม่ให้เพิ่มแล้วอ่าถ้าเราออกทางออกให้แบบ
อ่า ค่ะ
ภาพพอไปกันได้ใช่ไหมรถเครื่องที่มันวิ่งกันอยู่เร็ว
ค่ะใช่ใช่ แล้วก็
เราก็ห้ามาตรการ
เมื่อกับว่าสิบห้าคนเนี้ยสิบห้าคันเนี้ยก็ไปขึ้นทะเบียนเพื่อให้เรียบร้อย
อ่าให้ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยให้มีป้ายให้มีอะไรที่ว่าเพื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว
อ่า ค่ะ เราได้รู
อ่าผู้โด้ยสารหรือคนที่ใช้บริการเขาจะได้ฟ้องร้องทุกตัวจับกันทุกตัวดูแลกันทุกตัว
ค่ะ ใช่
อย่าให้มันเป็นภาพเบลอเมื่อไหร่บ่าวหันเนี่ย
อืม
ไปที่ร่างกาวันปลงๆ แกแท็กซี่อันนี้แกว่ากรุงเทพอันนี้
อ๋อที่ว่าจะเป็นตัว
เออ
ที่ว่ามันเอาไอ้ตัวจริงไอ้ตัวตัวโจรอย่างนี้เอาสติ๊กเกอร์เปือนมาติดไอ้นั่น
เออ เออแล้วไปทำความพี่ไว้พอทำความพี่ไว้จะเลยบ้านนู้นไปนอนในร่างอยู่เก้าคืนเปล่าๆเอออันโทษที่เขามาให้ท่องเมิดนั่นไปกูกูมาเอามากูบอกตำรวจมึงจะให้กูแค่เจ็บ
ถูกต้อง กูกองกลับ
เออ อย่าให้เล่งบาให้เล่งนกๆอายนายก็กระทำดีตายดีนะเขายังไปตามพบได้นะไม่งั้นไอ้บ้านติดร่าง
<laughs>
เอาไล่วันเลยบ่าวเออ
แล้วก็น่าที่ว่าเพื่อนมีพยานแต่ว่าก็เรียกกันนะเพื่อนมีพยานแน่น่านะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอเพราะว่า
ว่าเพื่อนไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไปอยู่พี่น้องตรงนี้จริงๆ
เอาแต่เขาถือว่ามีคนมาชี้ไว้เบานี่อ่ะเออ
แล้วไอ้ก็ติชี้กับเบลอมันบอกว่าเบลอไหม
เอา เออ
รูปร่างคล้ายๆกัน
ใครกันหนอบายเย้ยนั่นต่อไปแล้วถ้าไปกองไปเคยล่อมันครูเล็กไปนี่แหละไม่จำกันตาย
ไอ้ตาบอดเล
เอาไปทำพิษมาถึงที่ว่าครูเล็ก
ย มันก็ขึ้นใช่ไหมมันก็ขึ้นใช่ไหมตอนนี้แล้วมันทำไม่ได้อยู่
เออ เออถ้ากูเก๋ตายแบบนี้นะ
เออ
นะครับนะนี่เล่านี่เราพักไปด้วยนะถ้าจัดเราก็ไม่หวาละจัดระบบระเบียบไปทำไปเราเว้นด้วยเพื่อให้ภูเก็ตเราดีขึ้นแต่
เลย อ่า
หันเลยนะถ้าเพื่อนแค่เรานั่นอยู่แล้วเราทำเพื่อช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ถ้าเราไม่แก้นะถามเราสร้างปัญหาเราเข้าไปเออ
ถูกต้อง
พอเราไปอยู่เรือนก็ไม่รู้อะไรพ้นมันก็ต้องทำพิษทำไม่ได้ตู้กันไปเรา
กลายเป็นทีนี้ปัญหาจะเกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
กาปูมนะในพอบอกแล้วคนนะมันจะดินก็ไปและเพื่อความ
อยู่รอด
เอาตัวรอดความอยู่รอดนะครับนะพบกันต่อเช้าแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ